แล้วก็จะบอกว่ารายการนี้ยังไม่มีรูปนะครับผมก็ใครสนใจที่จะวาด fan art ก็ ส่งมาได้ที่เพจ Facebook นะครับผม <laughs> จะขอบคุณมากๆเลยโอเคครับผมก็ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยวันนี้ผมเวฟนะนะผมในเกม Play Together ในรายการตกปลาแต่ได้เกลือ รายการที่ช่วยแก้ไขปัญหาเงาใหญ่ไม่มาสักทีหรือว่าจะเป็นทูน่าอีกแล้วหรือปัญหาโรคแตกก็คือเบ็ดขาดไม่ <laughs> คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกับผมนะผมมันเป็นอะไรที่สุดแสนจะหัวร้อนนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมเป็นคลิปแรกของรายการนี้นะผมเราจะไปเปิดประเดิมด้วยการ How to ตกปลาวาฬสีน้ำเงินว้าวเรากำลังจะดิ่งไปที่ปะภาคารข้างหน้านั้นแล้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า How to ตกปลาวาฬสีน้ำเงินจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับผมโอเคมา ก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับปลาวาฬสีน้ำเงินนะครับผม มันจะเกิดนะผมบริเวณรอบๆนี้เลยครับผมประภาคารนะผมก็คือตรงนี้เลยครับผมว่ายน้ำข้ามมานะผมกลางทะเลตรงนี้เลยครับผมที่ทุกคนเห็นนี่นะครับผมเรียกว่าประภาคารนะครับผมนะครับผมแล้วก็รอบๆอยู่ตรงไหนอ่ารอบๆประภาคารอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับอืมทุกคนเห็นจุดที่ยืนได้ไหมทุกคนนะจุดตรงไหนที่ยืนได้นะผมอ่าตรงนี้ยืนได้จัดว่าเป็นรอบๆประภาคารข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ยืนได้ไหมอ่ายืนได้นะผมจัดว่าเป็นรอบๆประภาคารหรือว่าจะเป็นอ่าตรงไหนดีอ่ะเอาข้างหน้านี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเออข้างหน้านี้ครับผมก็จัดเป็นรอบๆประภาคารนะผมได้หมดเลยครับผมโขดหินตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ตกปลาวาฬสีน้ำเงินได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเวลาเกิดของปลาวาฬสีน้ำเงินกันนะครับผมซึ่งเวลาเกิดของปลาวาฬสีน้ำเงินก็คือนาทีในชีวิตจริงนะผมก็คือนาทีที่ สิบสามถึงสิบแปด นาทีนะครับผมแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด นาทีนะผมสามารถมาตกได้บริเวณแถวนี้เลยครับผมถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณอาจจะได้เจอเงาใหญ่ๆมากๆนั่นแหละวาฬนะผมอย่าทำให้หลุดไปได้เชียว <laughs> นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะผมว่ามันจะใหญ่โตแค่ไหนนะครับผม นั่นแหละนะครับผมก็ตกบริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปยืนตรงพบาคารสีขาวๆนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมตามที่ผมตกได้เลย <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเวลาในชีวิตจริงนะครับผมเวลาในชีวิตจริงก็คือนาทีที่ สิบสามถึงสิบแปด กับอีกช่วงหนึ่งก็คือ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด นาทีนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะผมเป็นคลิปแรกเปิดประเดิมนะครับผมหวังว่าจะช่วยใครหลายๆคนแก้ปัญหานี้ได้นะผมในการที่ตกปลาแล้วไม่ได้สักทีวาฬเนี่ยไม่ได้สักทีนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับผม <laughs> แล้วก็จะบอกว่ารายการนี้ยังไม่มีรูปนะครับผมก็ใครสนใจที่จะวาดแฟนอาร์ตก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook นะครับผม <laughs> จะขอบคุณมากๆเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากสอบถามนะผมอยากให้ทำเอ่อปลาอะไรอีกนะผมก็คอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้เลยนะผมแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you